สวัสดีค่ะ อยู่กับผึ้งเช่นเคยนะคะ อยู่ที่รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะติดกับปากซอยแบริ่งยี่สิบแปดนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชม รถหน้าหล่อคันนี้ค่ะ ไม่ใช่รถที่ไหนนั่นเองก็คือรถ Toyota Revo หน้า Rocco นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มองหาหน้า Rocco อยู่นะคะ วันนี้มาจอดที่รถบ้านน้องปายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะ เรามาบอกโปรโมชั่นกันหน่อยดีกว่าค่ะ โปรของเรานะคะ ใช้เงินรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จองภายในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ รถเพิ่มไปเลยค่ะอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ของแถมเยอะมากนะคะ มีกล้องติดหน้ารถนะคะ ร่มกันแดดกันฝนนะคะ ทุนประกันภัยกว่า สามแสน บาทนะคะ ตรวจเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องอีก ห้าสิบสี่ รายการเลย โอ้โห ของแถมปังมากค่ะ แล้วก็นะคะ เอกสารในการรถก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีแค่มีทะเบียนบ้านนะคะบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลังหกเดือนก็ออกรถกับเราได้แล้วค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะรุ่น Rocco คันนี้นะคะ สวยมาก อ่า จุดโดดเด่นของเขานะคะ ก็คือกระจังหน้าโครเมียมค่ะ เป็นหน้า Rocco รุ่น Rocco ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วนะคะ คือแบบสวยมาก ขนาดเครื่องอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ แล้วก็นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วย โอ้โห มาพร้อมซุ้มล้อดำนะคะ แล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ล้อแม็กยางใหม่นะคะ ของเฉพาะ Rocco ของเขานะคะ คันนี้ โอ้โห สวยมาก นี่นะคะคือ ชุดแต่งของ Rocco เขานะคะ โอ้โห สวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็นะคะ กระบะนะคะ ไม่เคยบรรทุกของหนักแต่อย่างใดนะคะ นี่เปิดให้ดูเลย โอ้โห ใหม่กว่านี้ก็ไปซื้อมือหนึ่งได้แล้วค่ะ คันนี้คือแบบใหม่มาก เทียบมือหนึ่งป้ายแดงได้เลยนะคะ เป็นรถนะคะเดิมๆนะคะ ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันหน่อยดีกว่าค่ะอ่ะแล้วที่สำคัญนะคะ นี่ จุดเด่นของเขานะคะนี่คือค่ะ ไว้สำหรับใส่จักรยานนะคะ นี่โอ้โห ใครที่มีจักรยานนะคะ เสือหมอบนะคะ ห้ามพลาดเลย มาข้างในดีกว่าค่ะ นี่ ข้างในนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลดำนะคะ ทั้งคันนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น อ่าตากล้องแพนชมนะคะ แต่แป๊บนึงเออกุญแจ โอ้โห ใหม่มาก โอ้โห พร้อมด้วยเบาะหุ้มเบาะหนังนะคะ สีดำอย่างดีค่ะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ โทรได้นะคะ วางสายได้นะคะ นี่ ไมล์ห้าหมื่นโลค่ะ อย่าตากล้องพาชมนะคะ นี่อ่าอย่าเพิ่ง เพิ่งพาชมนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นกระจกไฟนะ <laughs> กระจกไฟฟ้านะคะ นี่ อ่า กระจกไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ คือแบบสวยมากค่ะ เป็นคอนโซลดำนะคะนะคะ นี่ค่ะ เป็นจอนะคะ จอ แอล อี ดี นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เลยนะคะ นี่ เย็นมากอะ เย็นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็น เป็นอันนี้นะคะ เกียร์นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ เป็นคอนโซลดำทั้งคันนะคะ นี่สวยงามมาก โอ้โห เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่ตามหารถอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ หุ้มด้วยเบาะหนังอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ โห สวยงามมาก ใครตามหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ นี่ค่ะ นี่ เราจะนอนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห ดีงามพระรามเก้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบอกราคาคันนี้กันดีกว่าค่ะอ่า คันนี้นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ เป็น Toyota รุ่น Rocco นะคะ แล้วก็เป็นหน้า Rocco ด้วยนะคะ ขนาดเครื่องนะคะอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะให้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ Toyota หน้า Rocco คันนี้นะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีแล้วแล้วนะคะ เพิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ